ครับสวัสดีตอนเช้าครับตัวนี้มาให้ดูบอนเซลนะ บอนเซลตัวนี้ใบสั้นนะครับ ผมเพิ่งได้มา ตัวนี้เป็นตัวเก่า ตัวนี้ตัวใบยาว จะด่างเหมือนกันครับสวยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ บางทีดูภาพนิ่งมันจะคล้ายๆกัน นี่ แต่ดูเป็นวิดีโอ จะต่างกันเลยเห็นไหมเนี่ย ฟอร์มไม่เหมือนกันครับดูให้ดูครับ ใบสั้นกับใบยาว นะครับ เนี่ยไอตัวนี้เป็นใบยาวเนาะ ใบก็จะยาว อายุหน่อเท่ากันนะครับนี่ เผลอตัวใบสั้นแก่กว่า ดูเล่นๆตอนเช้าครับ ดู มาดูต้นไม้ก่อน นี่ นี่ใบจะสั้น นะครับ ใบใหม่มาบางทีมันเหมือนจะสั้นลงเนี่ย ตัวใบยาวเทียบให้ดูตัวใบยาวเขาจะค่อยๆยาวขึ้นใช่ไหม ดูการกระจายของใบนะ แต่ตัวใบสั้นน่ะเขาจะค่อยๆสั้นลง ใบแรกเขาจะดูเหมือนยาวกว่าแต่ใบต่อไปเขาจะดูสั้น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  วนเข้า เห็นไหมครับ ต้นนี้ผมมีต้นเดียวไม่ได้ขาย เอาแบ่งกันชม เนี่ยฮะดู มีเนี่ยด้านนี้คือด่างเต็ม ฝั่งนี้เป็นฝั่งสเตีย นี่ดอนอ เห็นไหม ตัวข้างหลังมันจะไม่เหมือนกัน